สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ พับกับนัทเช่นเคยเบื่อกันหรือยังคะ
บ
เบื่อไม่ได้นะคะ ก็มีแค่นัทคนเดียวนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอกันแบบอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าสิ่งที่นัทได้มาก็คือผู้ชายน่ารักน่ารักมาช่วยรีวิวอีกทีนึงนะคะ
ครับผม
วันนี้ใครเอ่ย
ชื่อต้อมครับ
ฝากเนื้อฝากตัวฝากเบอร์โทรฝากทุกอย่างได้หมดนะคะยกเว้นฝากตังค์นะคะ
ได้ครับผม ฝากตังค์ไว้ด้วยก็ดีครับผม
<laughs> จนค่ะไม่ได้ค่ะนะคะ นาทีนี้นะคะโควิดต้องอยู่กับบ้านนะคะ อย่าลืมใช้ปลายนิ้วให้เป็นประโยชน์ ใช่กดไลค์นะคะ แล้วก็ชอบก็กดแชร์
<laughs> ซื้อ
แชร์สิ
อ๋อแชร์โอเคแชร์ก่อน
มีตังกดซื้อได้เลยนะคะ
<laughs> ขายอย่างเดียวเลย
โอเค ใช่ใช่วันนี้มารีวิวอะไรคะ
<laughs> มารีวิวตอนนี้เราจะมีตัว oppo A9 2020 ครับผม
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้เลยตัวกลาง
โอ้เมื่อกี้นะคะ เราจะรีวิวแบบกระเถิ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 บขึ้นมาเป็น
ใช่ครับ
hero model ถามว่าอันนี้เป็นราคาพิเศษนะคะ ที่แบบว่าน่าเป็นเจ้าของกระเถิบไปจนถึงรุ่นสเปคเทพๆนะคะ ในราคาที่เราสามารถคว้า ไขว่คว้าได้ถูกต้องค่ะ
คว้าได้ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวเสร็จเสมือนว่าเราซื้อมา ครอบก่อนครอบก่อนแต้มแต้มอะไรเอ่ย
oppo A9 2020 ครับผม
ใช่ค่ะ oppo A9 2020 นะคะ
ฮะ ใช่ 2020
2020 ใช่ค่ะ เมื่อเราซื้อมาเอ๊ะเขาเขียนไว้เลยนะคะว่า8จิก
ใช่ คือถ้าเป็นของ Oppo ครับผมสังเกตได้ว่าสเปคความจุเท่าไหร่แรมเท่าไหร่สังเกตได้ที่ตรงซ้ายมือบน
อ๋อ
มันจะมีบอกทุกรุ่นเลยครับผม
ทุกรุ่นเลยค่ะ จะมีบอกสเปคเอาไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะมาดูตรงนี้กันเลยนะคะ ว่าสเปคของมันนะคะ เหมาะที่จะเป็นการถ่ายภาพ
ใช่
หรือว่าจะเหมาะที่สำหรับการเล่นเกมอย่างเราๆนี่เองนะคะ
รุ่นนี้ต้องบอกว่าได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ เพราะนั้นเราก็จะมาเปิดกล่องกันก่อนนะคะ แต่แดมแต่แดม
อ่า
ฟิว กล่องหายไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวโดนหักตังค์ทีนี้นะคะ เราก็จะมากับตัวเครื่องนิดนึงนะคะ นี่สีนี้เลย
สี่
เราจะยังไม่สนใจตัวเครื่อง
ใช่ครับ
เราจะสนใจอันแพ็คก่อน
เราจะดูก่อนว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
ไม่มีการล่องหนเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าอะไรของนัทอะล่องหนอะไรอะอ๋อบางทีอะแดปเตอร์ไม่มีค่ะ ก็ต้องบอกว่านี่เองอะแดปเตอร์ของเรานะคะ มาเปิดมานะคะ กล่องตรงนี้นะคะ จะเป็นกล่องที่เราคุ้นเคยกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะในทุกๆคลิปนะคะ
เหมือนเดิมครับผม
สนับสนุนในเรื่องของการซื้อของแท้นะคะ
เคส
ก็จะเป็นเคสนะคะ เจาะรูครบ
ใช่ ก็คือตัวนี้ของ Oppo ที่เราแถมให้ก็คือลูกค้าสามารถซื้อเครื่องแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยของเราตัวนี้มีฟิล์มมีเคสมาให้ได้เลยครับผม
ถูกต้อง ใสแจ๋วแวบมากค่ะ แล้วก็เป็นคู่มือของคนเก่งภาษาอย่างเรานะคะ
แล้วก็คู่มือ อันนี้มีทุกภาษาเลย
ถูกต้องแล้วก็มีคลิป ไม่ใช่คลิปวิดีโอ
ตัวนี้คลิปก็คือตัวที่จิ้มซิมครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้ที่จิ้มซิมของเขาจะสั้นนิดนึงนะคะอันตัวนี้จะไม่ค่อยยาวใช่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 ไม่ค่อยยาว
และแต่รุ่นตัวนี้จะไม่ค่อยยาวอันนี้จะสั้นแต่ว่าจะใหญ่แล้วก็สั้น
สั้น ถูกต้องค่ะแล้ว แรงมากเลย
<laughs> อันนี้คือที่จิ้มซิมนะเข็มจิ้มซิมนะผมอันนี้อย่าคิดลึก
เข็มจิ้มซิม เข็มจิ้มซิมค่ะเข็มจิ้มซิมเข็มจิ้มซิมค่ะ
อันนี้โฟกัสที่โทรศัพท์ครับผม
โอเค ต่อมานะคะเราเปิดมาข้างในนะคะ เราก็จะเจออุ๊ยอันนี้มีครบนะ
มีตัวนี้มีครบครับผม
มีครบนะทำเป็นเล่นไป นี่ค่ะ มันจะร่วงไหม ไม่ร่วง
ไม่ร่วงครับ
นี่ค่ะ ก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะแล้วก็มี
อะแดปเตอร์ หูฟังแล้วก็สายชาร์จครับผม
หูฟัง สายชาร์จนะคะ ครบเลยอะแดปเตอร์ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์แบบสายชาร์จธรรมดา
ชาร์จธรรมดาเหมือนเดิม
นะคะแล้วก็จะมีหูฟังนะคะ
หูฟัง 3.5 มาให้ครับผม
ใช่ใช่ใช่หูฟังนะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มาตรฐานสำหรับราคานี้นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
อันนี้สายชาร์จก็คือตัวนี้จะเป็นสายชาร์จ Type C ครับ
ยาวอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันขมวดเอาไว้นะคะ
ยาว
อันนี้เป็น Type C ค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะ นี่เลย เรามาดูรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของตัวเครื่องกันดีกว่าค่ะ
ตัวเครื่องกันเลยครับ
นะคะ เก็บเลยนะคะ <sighs> เช็ด เช็ดก่อน เช็ด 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 แล้วก็เช็ดไม่สะอาดค่ะ เช็ด เช็ดอีกที ไม่หรอกค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ เพราะว่ามีรอยนิ้วมือนะคะ มันจะทำให้เราไม่ครบอรรถรสนะคะ แต่
อันนี้สีรู้สึกว่าสีนี้จะแบบโดดเด่นมากสวยครับผม
น่าจะบอก
ของเราก็เป็นการไล่เฉดสีอีกแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวกันนะคะ ปกตินะคะของแบรนด์ทั่วๆไปนะคะ จะมีการไล่เฉดสีแบบนี้ตั้งแต่สีมืดนะคะ จนกระทั่งขึ้นไปปุ๊บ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 เป็นสีสว่างนะคะแต่ดูตรงนี้นะคะ
สว่าง ของเราจะเป็นไล่จากด้านข้างครับผม
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นม่วงนะคะ ไล่มาอย่างฟ้ามาปื๊ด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 นี่เองนะคะ
อันนี้ถ้าใครที่แบบว่าถือใช้นี่ก็คือแบบจะดูเด่นมากๆเลย
นัดใช่ไหม
ใช่
โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเกี่ยวกับตัวเครื่องกันรอบๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาดูกันเรื่องของกล้องหน้าก่อนเลยนะคะ ค่ะกล้องหน้าจะเป็นเหมือนกับหยดน้ำ
ใช่ก็คือจะเป็นดีไซน์ของตัว
ถูกไหม
หน้าจอของ Oppo เลยก็จะเป็นหน้าจอหยดน้ำครับผมตัวนี้
ค่ะ แล้วก็รู้สึกจะมีซ่อนลำโพงด้วยปะ
ใช่ตัวนี้ก็คือของเราจะมาพร้อมกับลำโพงคู่ครับผมสเตอริโอรอบทิศทางระบบเสียง
ลำโพงคู่
Dolby Atmos ครับผม
Dolby Atmos นะคะ นี่ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ มือถือไลฟ์ของนั้นนี่ก็ เอาให้รอด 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 <laughs> แบตเตอรี่มันเหลือนิดเดียว โอเค ต่อเลยนะคะ ค่ะ ทางด้านของตัวเครื่อง เมื่อกี้สังเกตดูนะคะ ของแบรนด์อื่นเขาก็จะมีสีของเขานะคะ ของ Oppo ก็มีสีของ Oppo เหมือนกันค่ะ ข้างๆนี่จะเป็นสีเขียว นี่อยากให้ดูชัดๆ ขออนุญาตเข้าไปกระจุบใกล้ๆ
มันจะมี
นี่เห็นไหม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 ตัวปุ่มเปิดปิดอะค่ะ เห็นไหม สีเขียวสวยงามมากๆ
ใช่คือถ้าเป็นปกติถ้าเป็นสมาร์ทโฟนทั่วไปก็คือจะเป็นสีเดียวกับด้านหลังเลยแต่อันนี้คือของเราก็จะมีพิเศษมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น
จะดูแบบดูเด่น
การเสียบมี Type อะไรบ้าง
ตัวนี้มี Type C ครับผมเป็น Type C หมดเลยของ Oppo ใช่ครับ
Type C หมดเลยแล้วก็มี 3.5 แล้วลำโพงด้วย
หูฟัง 3.5 ใช่ลำโพงอันนี้คือจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ตรงเหนือกล้องขึ้นมาเป็นลำโพงคู่
ใช่ไหมคะ แสดงว่าลำโพงจะมี2จุดนะคะมีจุดล่างจุดหนึ่งแล้วก็ข้างบนจุดหนึ่งนะคะส่วนอีกทางหนึ่งก็จะเหมือนทั่วๆไปค่ะก็คือเร่งในเรื่องของเสียง
ใช่ครับผม ใช่เพิ่มเสียงลดเสียงครับผม
แล้วก็ในเรื่องของสิ่ง
ใช่ซิมตัวนี้ของเราก็สามารถใส่ได้2ซิมแล้วก็เพิ่ม SD card ได้อีกด้วย
เพิ่มอีกเท่าไหร่ได้คะ
ตัวนี้ได้สูงสุด512ครับผม
512นะคะค่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะจะมี fingerprint นะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของลายนิ้วมือ
อันนี้สังเกตดีๆว่ามีกล้องหลังกี่ตัว พี่นัทดูว่ามีกล้องกี่ตัวครับผมรุ่นนี้
นัดจะไม่พลาดอีกค่ะเพราะเห็นชัดๆว่ามัน3ค่ะแต่มันมีอยู่ติ่งหนึ่งนะที่มันแอบแอบอยู่
อันนี้ไม่ใช่แฟลชอะครับที่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยนัดว่า เดาเลยได้ไหม
ได้ครับผม
4ไหม
4ใช่ครับอันนี้4ตัว กล้องหลังของเราตัวนี้พร้อม
อ่านสเปคมาแล้วไม่มีอะไรบ้าง
<laughs> อันนี้ของเราให้กล้องมาถึง4ตัวกันเลย
อ๋อค่ะค่ะกล้อง4ตัวเฮ้ยน่าสงสัยมากๆเลยค่ะคือถ้าจะดูจริงๆอ่ะอยากให้เห็นมากๆเลยนะคะนี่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  คือกล้องอะค่ะมันจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ1 2 3 4อยู่ตรงนี้
2 3 4 ใช่ครับ
ทำไมตรงนี้ต้องวงเขียวๆด้วยอ่ะเนี่ยทำไมตรงนี้ต้องวงเขียวๆเห็นไหมเห็นไหมอันสุดท้ายอ่ะนี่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 
แต่อยู่ใต้แฟลช
ดีไซน์ของเขาไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้ว
ตัวนี้ก็คือของเราจะเรียงตั้งแต่ตัวกล้องหลักตัวนี้ของเราอยู่ที่48ล้าน
ค่ะ
กล้อง เลนส์วาย
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่8ล้านนะครับผมแล้วก็กล้องตัวที่3เนี่ยจะเป็นกล้อง Portrait อยู่ที่2ล้าน แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้คือจะเป็นกล้องสำหรับถ่ายพวกฟิลเตอร์ต่างๆเงี้ยก็ความละเอียด2ล้านเหมือนกันครับผม
48บวก
8บวก8 บวก 2บวก2ครับผม
8 บวก 2 บวก2
ใช่ฮะ
อ๋อ เยอะมาก
เท่าไหร่ครับ
48 บวก 2 ฮะ
48 บวก8 บวก 2บวก2เป็นเท่าไหร่ฮะ
บวกดีเท่าไหร่ <laughs> ไม่ต้องบวกแล้วหนักเยอะขนาดนี้ไม่ต้องบวกมาแล้วเยอะมากกล้องหน้าเท่าไหร่คะเนี่ย
กล้องหน้าตัวนี้16ล้านครับผม
อันนี้มันหนักนะคะไม่ได้หนักราคาเลยค่ะหนักกล้องค่ะหนักมาก
จัดเต็มมากเลยครับผม
ใช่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 แล้วทีเนี้ยในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะเมื่อกี้นี้นะก็ลองไปแล้วอุ๊ยมันมี beauty mode ด้วยนะ
ใช่ตัวนี้คือจะเป็น Auto Beauty Mode
มันมี beauty mode ด้วยนะ นี่หนึ่งสองตัก
เสียง
เสียงนี้แบบแจ๊ดมาก
เอกลักษณ์
ดังแชะ นี่ สวยงามสวยงาม
อันนี้มันจะมี AI ปรับแต่งให้อัตโนมัติครับผม
ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะหมวดกล้องนะคะจะมีพวกถ่ายแบบบุคคลก็ดีนะคะมี
บุคคล
Beauty Mode มีทุกอย่างให้หมดนะคะแล้วก็มีหมวดของวิดีโอ
ใช่
มีสติกเกอร์ด้วย
แต่ว่าตัวนี้จะมีแนะนำนิดนึงคือถ้าเป็นในตัวส่วนของตัว Oppo A9
ค่ะ
2020 ตัวนี้คือ ราคาไม่ถึงหมื่นแต่ว่า
ฮะ
ราคาไม่ถึงหมื่นครับผมใช่ตอนนี้ราคาไม่ถึงหมื่นแต่ว่าของเรามี
จริงเหรอ
Night Mode มาให้เลย
Night mode
ใช่ครับผมปกติถ้าเป็นสมาร์ทโฟนทั่วไปจะต้อง20,000 up
อ๋อ
ถึงจะถ่ายแบบภาพกลางคืนได้
ค่ะค่ะค่ะเพราะฉะนั้น
ตอนเนี้ยของเรา
Night mode ด้วย
ใช่ครับผม
วิดีโอมี beauty mode ด้วยอ่ะ สุดยอด
อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าชอบถ่ายวิดีโอหรือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเอาไปลง YouTube ลง IG Story อะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้ชอบ
สามารถปรับ Beauty ได้เลย
ได้ค่ะเมื่อกี้เรารู้กันเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องของกล้องนะคะว่าเป็นไงบ้างกันแบบจัดเต็มเพราะว่ารุ่นนี้ห้ามพลาดเรื่องกล้องนะคะเรามากันเรื่องสเปคบ้างรอมเท่าไหร่คะ
สเปค ตอนนี้ROM 128 ครับผม
128 แรม
ใช่แรม8 ทีเดียว อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเราในราคาไม่ถึง 10,000 แต่ว่าแรมเราให้มาถึง 8 เลย
เยอะมาก
แล้วทราบไหมครับว่าตัวนี้ใช้ CPU อะไรเอ่ย
Snapdragon ไหมหรือว่าใช้เป็นอะไร
Snapdragon
จริงเหรอ
ใช่ ปกติคือถ้าเป็นสมาร์ทโฟนทั่วไปเงี้ย
ราคาเท่านี้ยังใช้ Snap อีกเหรอ
ใช่ราคาเนี้ย จะไม่ใช่ Snapdragon แต่คือ Oppo ของเราตัวเนี้ย A9 2020 ตัวเนี้ย Snapdragon 665
เหลืออะไรเนี่ย
ครบทุกฟังก์ชันตั้งแต่ตัวกล้อง
เปล่า เขาเหลือกำไรอะไรคะเนี่ยเอา Snapdragon มาด้วย
ใช่ครับผม
งั้นหมายความว่าถ้าเป็น Snapdragon แตะมาเมื่อไหร่หมายถึงการเล่นเกมตัวนี้ไม่มีพลาดถูกไหมคะ
ใช่การเล่นเกมใช่ครับผม
ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมถ่ายภาพครบจบในราคาที่
เพลงเล่นเกมครบ 8,999 บาท อันนี้คือเดี๋ยว
ครบครบครบ
ก่อนตัวนี้คือจะเป็นราคาที่เปิดตัวมา แต่ว่าตอนนี้เราจะมีราคาพิเศษ
ฮะ ยังไง
ก็คือเหลืออยู่ที่ 7,999 บาท ลดไป 1,000 บาทครับผม
7,000
ใช่
กว่าบาท
ใช่ครับผม
แต่แถมขนาดนี้
ใช่ แรม8 ROM 128 แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งพี่นัทรู้ไหมว่าอะไร
ใน อะไร อะไร
แบตเตอรี่
ยังไงแบ
แบตตัวนี้ให้เรามา
ต
5,000 มิลลิแอมเลย เต็มคือแบบจัดเต็มมากเลย
โห
คือเราถือสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวนี้ออกบ้านเนี่ยอยู่ได้ทั้งวัน
นายก็มาจะบอกเรื่องนึงนะคะว่าเขาจะเหลืออะไรคะ <laughs> ในเมื่อแบบว่าแบตก็จัดเต็มเกมก็เล่นได้ดูหนังฟังเพลงได้หมดนะคะราคาเท่านี้ดีไม่ดีมีโอเปอร์ลดราคาเพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนลดค่าเครื่องยังมีของแถมของเซซี่อีกนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
จัดกันมาปึบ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  เหลืออะไรเนี่ย เห <laughs> ลืออะไรเนี่ยโอเคแต่นัทชอบนะ แล้วมีสีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้มี2สีครับผมก็คือจะมีสีม่วงน้ำเงินแล้วก็เป็นสีเขียวดำครับผม
ค่ะ นี่ดูดีไซน์เห็นไหมเห็นไหมมันไล่เฉดสีแบบเวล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 สวยงามมาก
ใช่ตัวนี้คือทำให้แบบดูไม่น่าเบื่อ
ใช่ใช่ค่ะ
น่าค้นหาครับผมตัวนี้
เพราะฉะนั้นนะถึงบอกว่าให้ใช้เคสที่เขาแถมมานะคะตัวนี้เป็นเคสใสนะคะทำให้เราเห็นภาพของตัวเครื่องอย่างสวยงามจริงๆนะคะค่ะ
ใช่
เหนื่อยแล้วเพราะว่ามันสเปคมันตัดแน่นเต็มหน้าอกมากเลยนะคะแต่เราต้องไปเอาออกสักหน่อยนะคะมา เราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ไป เราไปลุยกัน
วันนี้นัดและ
ต้อมครับผม
คุณต้อมนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นตัวเครื่องกันต่อนะคะ แล้วดูตามคลิปหน้าอย่าลืมใช่กดไลค์นะคะ แล้วก็ชอบกดแชร์
กดแชร์
และถ้าสนใจซื้ออย่าลืมกดตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบัาย
สวัสดีคร บ
หมดแล้ว